ตายก็มีค่ะเพื่อนๆหรือเป็นอะไรตายกัดกันเด้อค่ะเด้อ โอ้ตัวใหญ่ กัดตัวเล็กเด้อนี่เพื่อนๆ ไว้เนาะค่ะเนาะ ลูกออดกลายเป็นลูกกบแล้วค่ะแต่ยังเป็นบ่เบิดเด้อค่ะเพื่อนๆ เนี่ยยังเป็นห่วงอยู่ก็มีเด้อค่ะเด้อ ยังเป็นห่วงอยู่ค่ะนี่เพื่อนๆ เป็นลูกกบนิดเดียวหนึ่งเด้อเป็นลูกกบนิดเดียวนี่กำลังเป็นตะเพงเด้อค่ะเด้อนี่ เด้อ โอ้แต่ใช้เวลานานเด้อเพื่อนๆ ตัวใหญ่ถึงใส่กินเพื่อนเนาะนี่ ก็สิมีหลายรุ่นอยู่เด้อเพื่อนๆจะได้อัปเดตให้เบิ่งต่อเด้อค่ะเด้อ เป็นลูกกบ ยังเป็นลูกฮวกอีกต่างหากโอ้ย มีอะไรทำบ่สำ เพื่อนๆสวัสดียามแลงเด้อค่ะเด้อ มาดูลูกออดกลายเป็นลูกกบเลยเด้อค่ะเด้อคุณยายเพาะไว้นี่ เลี้ยง ครั้งที่แล้วบ่ได้ใช้เวลานานเนาะค่ะเนาะนี่คุณยายไล่ใช้เวลานานเด้อค่ะเด้อนี่ ตัวใหญ่หนึ่งใส่กินเพื่อนบ่นี่กบใหญ่สิกินเงินกบน้อยเด้อค่ะเด้อ ครั้งที่แล้วบ่ได้ใช้เวลานานเนาะค่ะเนาะนี่คุณยายไล่ใช้เวลานานเด้อค่ะเด้อนี่ เนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ค่อยได้ใส่ใจเพิ่นสองมื้อนะเพื่อนๆตายก็มีค่ะยัง ไม่ค่อยสำเร็จโอ้นี่ไงนี่กำลังเป็นตะแปงเด้อค่ะเด้อ อ้าวแล้วนี่เป็นอะไรถึงตายแล้วโอ้คุณยายก็บ่มีเวลาได้ดูแลเนาะค่ะเนาะ ครั้งที่แล้วบ่ได้ใช้เวลานานเนาะค่ะเนาะนี่คุณยายไล่ใช้เวลานานเด้อค่ะเด้อนี่ เหลือนิดเดียวนี่ยังเป็นฮวกก็มีเด้อค่ะเด้อย่า จักเป็นจังไดเด้อค่ะให้ คุณยายซื้อลูกออดมาเลี้ยงให้เป็นลูกกบเนาะค่ะเนาะได้น้อยค่ะ บ่สำเร็จผลปานใดค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ นี่เราซื้อลูกออดมา เลี้ยงให้กลายเป็นลูกกบ ตายก็มีค่ะเพื่อนๆหรือเป็นอะไรตายกัดกันเด้อค่ะเด้อ โอ้ตัวใหญ่ กัดตัวเล็กเด้อนี่เพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะได้อัปเดตในเบื้องตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ มีอีกรุ่นหนึ่งค่ะที่คุณยายเลี้ยงไว้ไงแล้วค่ะ ตัวใหญ่ถึงใส่กินเพื่อนเนาะนี่ ก็สิมีหลายรุ่นอยู่เด้อเพื่อนๆยายจะได้อัปเดตให้เบิ่งต่อเด้อค่ะเด้อ คุณยายบ่ได้แยกเนาะคุณยายได้ขังรวมบ่ยังว่า ยังเป็นฮวกก็มีค่ะเพื่อนๆนี่ดิ มีอะไรซื้อลูกอ๊อดมาเลี้ยงให้กลายเป็นลูกกบ ตายก็มีค่ะเพื่อนๆหรือเป็นอะไรตายกัดกันเด้อค่ะเด้อ โอ้ตัวใหญ่ กัดตัวเล็กเด้อนี่เพื่อนๆ เดี๋ยวยายไลจะได้อัปเดตในเบื้องตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ มีอีกรุ่นหนึ่งค่ะที่คุณยายไลเลี้ยงไว้ไงแล้วค่ะ เพื่อนๆสวัสดียามแลงเด้อค่ะเด้อ มาดูลูกอ๊อดกลายเป็นลูกกบเลยเด้อค่ะเด้อคุณยายเพาะไว้นี่ เลี้ยง ไม่ค่อยสำเร็จโอ้นี่ไงนี่กำลังเป็นตะแปงเด้อค่ะเด้อ แล้วนี่เป็นอะไรถึงตายแล้วโอ้คุณยายกับบ่มีเวลาได้ดูแลเนาะค่ะเนาะ เหลือนิดเดียวนี่ยังเป็นหัวก็มีเด้อค่ะเด้อย่า จักเป็นจังไดเด้อค่ะเด้อ เหลือบ่หลายเด้อเพื่อนๆเหลือนิดเดียวมันกำลังกั้นห่างก็มีค่ะเพื่อนๆ ให้ คุณยายซื้อลูกอ๊อดมาเลี้ยงให้เป็นลูกกบเนาะค่ะเนาะได้น้อยค่ะ บ่สำเร็จผลปานใดค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ เหลือบ่หลายเด้อเพื่อนๆเหลือนิดเดียวมันกำลังกั้นห่างก็มีค่ะเพื่อนๆ เด้อ โอ้แต่ใช้เวลานานเด้อเพื่อนๆวันนี้ เพื่อนๆ กลายเป็นลูกอ๊อดแล้วกลายเป็นลูกกบแล้วค่ะ แต่ก็ยังเป็นหวกอยู่เนาะค่ะเนาะหวกก็ยังเป็นอยู่เด้อ เป็นลูกกบ ยังเป็นลูกฮวกอีกต่างหากโอ้ย คุณยายทำบ่สำเร็จไปได้ค่ะเพื่อนๆนี่กัดกันค่ะกัดกัน กำลังไงค่ะเพื่อนๆได้มักเลี้ยงได้เด้อค่ะเด้องวดนี่ ได้น้อยมากเด้อค่ะเด้อนี่ซื้อลูกอ๊อดมันเป็นหวกอยู่ค่ะนี่เพื่อนๆ เป็นลูกกบนิดเดียวหนึ่งเด้อเป็นลูกกบนิดเดียวนี่กำลังเป็นตะเพงเด้อค่ะเด้อนี่ เดี๋ยวยายไลจะได้อัปเดตในเบื้องตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ มีอีกรุ่นหนึ่งค่ะที่คุณยายไลเลี้ยงไว้ไงแล้วค่ะ เหลือนิดเดียวนี่ยังเป็นหัวก็มีเด้อค่ะเด้อย่า จักเป็นจังไดเด้อค่ะเด้อ โอ้แต่ใช้เวลานานเด้อเพื่อนๆเด้อค่ะเด้องวดนี่ ได้น้อยมากเด้อค่ะเด้อนี่ซื้อลูกอ๊อดมาจะดูเป็นตัวแล้วนะ โอ้ยเหลือน้อยๆหนึ่งเด้อเพื่อนๆของคุณยายไล ตายหลายค่ะตายหลาย ไม่สำเร็จเท่าที่ควรจะดูเป็นตัวแล้วนะ โอ้ยเหลือน้อยๆหนึ่งเด้อเพื่อนๆของคุณยายไล ตายหลายค่ะตายหลาย ไม่สำเร็จเท่าที่ควร คุณยายบ่ได้แยกนะคุณยายได้ขังรวมบ่ยังวะ ยังเป็นฮวกก็มีค่ะเพื่อนๆนี่ดิ เหลือนิดเดียวนี่ยังเป็นฮวกก็มีเด้อค่ะเด้อย่า จักเป็นจังไดเด้อค่ะเด้อเพิ่งจะเป็นตัวลูกกบเด้อค่ะเด้อจากลูกอ๊อด เหลือนิดเดียวนะคะเพื่อนๆลูกอ๊อดยายไล ครั้งที่แล้วบ่ได้ใช้เวลานานเนาะค่ะเนาะนี่คุณยายไลใช้เวลานานเด้อค่ะเด้อนี่ ไว้เนาะค่ะเนาะ ลูกอ๊อดกลายเป็นลูกกบแล้วค่ะแต่ยังเป็นบ่เบิดเด้อค่ะเพื่อนๆเนี่ยยังเป็นฮวกอยู่ก็มีเด้อค่ะเด้อ ตายก็มีค่ะเพื่อนๆหรือเป็นอะไรตายกัดกันเด้อค่ะเด้อ โอ้ตัวใหญ่ กัดตัวเล็กเด้อนี่เพื่อนๆ เด้อ โอ้แต่ใช้เวลานานเด้อเพื่อนๆนะคะเนาะแต่ว่าบ่ค่อยได้ใส่ใจเพิ่นสองมื้อนะเพื่อนๆตายก็มีค่ะยังเพิ่งจะเป็นตัวลูกกบเด้อค่ะเด้อจากลูกอ๊อด เหลือนิดเดียวนะคะเพื่อนๆลูกอ๊อดยายไล ไว้เนาะค่ะเนาะ ลูกอ๊อดกลายเป็นลูกกบแล้วค่ะแต่ยังเป็นบ่เบิดเด้อค่ะเพื่อนๆเนี่ยยังเป็นฮวกอยู่ก็มีเด้อค่ะเด้อ นะคะเนาะแต่ว่าบ่ค่อยได้ใส่ใจเพิ่นสองมื้อนะเพื่อนๆตายก็มีค่ะยัง เดี๋ยวยายไลจะได้อัปเดตในเบื้องตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ มีอีกรุ่นหนึ่งค่ะที่คุณยายไลเลี้ยงไว้ไงแล้วค่ะ เหลือนิดเดียวนี่ยังเป็นฮวกก็มีเด้อค่ะเด้อย่า จักเป็นจังไดเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆสวัสดียามแลงเด้อค่ะเด้อ มาดูลูกอ๊อดกลายเป็นลูกกบเลยเด้อค่ะเด้อคุณยายเพาะไว้นี่ เลี้ยง ครั้งที่แล้วบ่ได้ใช้เวลานานเนาะค่ะเนาะนี่คุณยายไลใช้เวลานานเด้อค่ะเด้อนี่ เพิ่งจะเป็นตัวลูกกบเด้อค่ะเด้อจากลูกอ๊อด เหลือนิดเดียวนะคะเพื่อนๆลูกอ๊อดยายไล มีรายซื้อลูกอ๊อดมา เลี้ยงให้กลายเป็นลูกกบ เด้อ เป็นลูกกบ ยังเป็นลูกฮวกอีกต่างหากโอ้ย มีอะไรทำบ่ซ้ำ เพิ่งจะเป็นตัวลูกกบเด้อค่ะเด้อจากลูกอ๊อด เหลือนิดเดียวนะคะเพื่อนๆลูกอ๊อดยายไล ไม่ค่อยสำเร็จโอ้นี่ไงนี่กำลังเป็นตะแกรงเด้อค่ะเด้อ อ้าวแล้วนี่เป็นอะไรถึงตายแล้วโอ้คุณยายไลก็บ่มีเวลาได้ดูแลนะค่ะเนาะ คุณยายบ่ได้แยกเนาะคุณยายได้ขังรวมบ่ยังวะยังเป็นห่วงก็มีค่ะเพื่อนๆนี่ดิ ผู้สำเร็จไปได้ค่ะเพื่อนๆนี่กัดกันค่ะกัดกัน กำลังไงค่ะเพื่อนๆจะได้มักเลี้ยง ครั้งที่แล้วบ่ได้ใช้เวลานานเนาะค่ะเนาะนี่คุณยายไล่ใช้เวลานานเด้อค่ะเด้อนี่ เพิ่งจะเป็นตัวลูกกบเด้อค่ะเด้อจากลูกโอ๊ต เหลือนิดเดียวเนาะค่ะเพื่อนๆลูกโอ๊ตยายไล่ ไว้เนาะค่ะเนาะ ลูกโอ๊ตกลายเป็นลูกกบแล้วค่ะแต่ยังเป็นบ่เบิดเด้อค่ะเพื่อนๆ เนี่ยยังเป็นห่วงอยู่ก็มีเด้อค่ะเด้อ เด็ดเด้อค่ะเด้องวดนี่ ได้น้อยมากเด้อค่ะเด้อเนี่ย